มันสำปะหลังแตกกิ่งออกมาแบบนี้ตอนอายุสองเดือน มีข้อดีข้อเสียอย่างใดเนาะครับ เดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้ครับ แล้วว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อหยังเนาะ เดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่ามันผมนี่ปลูกเดือนพฤษภาคมเนาะครับ ปลูกไปแล้ววันที่เจ็ด มานี้พฤษภามิถุนากรกฎาเนาะครับ วันที่เจ็ดก็เป็นสองเดือน มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกก็เป็นสองเดือน สองเดือนสิบเก้ามื้อนะครับ สองเดือนสิบเก้ามื้อ เกือบสามเดือนแล้วล่ะ อืม มันผมสูงประมาณเกือบสองเมตรนะครับ มันเกิดมาแบบนี้ มีข้อดีข้อเสียอย่างใดเนาะครับ อย่างหนึ่งเด้อครับ ข้อดีของเขาน่ะ มันเกิดขึ้นมาเพื่อมาปรุงอาหารครับ นี่ครับ ปรุงขึ้นมาเพื่อมาปรุงอาหารซอยกันนี่ครับ แตกขึ้นมา ที่แรกนี่สิ อันนี้ ที่แรกมันสิปรุงมาจากทางล่างเนาะครับ เห็นบ่กิ่งมัน ผมได้แต่งไปแล้ว ที่แรกมันมีอยู่แถวนี้เนาะครับ มีอยู่แถวนี้ ผมแต่งออกไปแล้ว นี่ มันก็ปรุงขึ้นมาใหม่ มันสิขึ้นเป็นชุดเป็นชุดไปเรื่อยๆ ก็คือตามหัวของเขาเนาะครับ นี่ให้เบิ่งลักษณะลำต้นเนาะครับ อุดมสมบูรณ์จังว่ามันได้ปรุงขึ้นมา ใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีกครับ อืม สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เห็นบ่ ง่ามัน คันต้นใดมีต้นเดียวผมก็บ่ค่อยแต่งปานใดเนาะครับ แต่ว่าก็ควรแต่งคือกันนะครับ เดี๋ยวสิมาคลิปนี้จะบอกแน่นอนครับ อืม ข้อ ข้อดีของเขาเพื่อปรุงแล้วก็หัวมันเฮาจะใหญ่เนาะครับ บ่ได้เป็นน้อยๆต้นเด้ครับ เป็น เริ่มเป็นเกือบเบิดซุต้นแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าสามเดือนแล้วมันก็เลยปรุง ข้อเสียของเขาเนาะครับ บัดนี้ ข้อเสียของเขานั่นก็คือ มันเฮาสิเอาไปเป็น ไปเป็นท่อนพันธุ์นะครับ เห็นบ่ครับ มันผมนี่สูง บ่ค่อยสูง แต่ว่ามันมาแตกอยู่นี่ ท่อนพันธุ์เฮาสิได้น้อยลำครับ เพราะว่ามันสิขึ้นมาพี้ซะก่อน มันสิบ่ตรงไปอีกแล้วเด้ อืม ลักษณะความสูงครับ ประมาณเพียงบ่าผม ประมาณเพียงบ่าผมครับ ต้นมันเนี่ย แปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ นี่ผมปลูกแค่สามแถวหนึ่งนี่ นี่ สามแถว อันนั้นก็มันเขาเจ้า ปลูกพร้อมกัน แต่ว่าของผมก็คนละพันธุ์เนาะ ก็งามกว่ากันอยู่หน่อยหนึ่ง ไปเป็นท่อนพันธุ์ เฮาสิเอาไปเป็นท่อนพันธุ์ มันก็บ่ค่อยอันนี้เนาะครับ บ่ค่อยจะดี เพราะว่ามันแตกขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ แตกขึ้นมาเกือบเบิดซุตาเลย อืม ยามเฮาเป็นท่อนพันธุ์มันก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าเรื่องหัวของมันนี่ก็สิดีอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งดินแตกพุ้น อยู่พุ้นก็แตกครับ อืม แตกร้าวอยู่ บ่แม่นร้าวแล้งเด้อครับ ฝนเฮาก็ตกว่าหั่นนี่ ตกแล้วว่าหั่นเนาะ มันก็เลยแจบแหน่ นะครับ เริ่มแตก เริ่มร้าวแล้วครับ อันที่จริงก็ร้าวหลายกว่านี้แหละ แต่ว่าฝนเฮาก็ตก มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับ อันนี้คือมันส้ม มันเป็นโรคใบด่างครับพี่น้อง บ่ไหวอีหลีเด้อ อันนี้เป็นมันพันธุ์หน้าขาวครับ บ่ทน หรือว่าจังหวัดอื่นเอิ้นอิหยังเนาะครับ แต่ว่าจังหวัดอำนาจเจริญของผมนี่ เอิ้นว่าพันธุ์หน้าขาว นี่ลักษณะมันก็เป็นประมาณนี้แหละ ตัวแก่เนี่ยก็ออกแดงๆกัน มันจะออกแดงๆ อันนี้มันส้ม เพราะว่ามันเป็นโรคใบด่าง ที่แรกมันบ่ได้เป็นเด้ ผมเอาบ่อยู่พู้น มันมาจากสวนเขาเจ้าพู้น บังคับบ่อยู่ครับ อืม ม่านต้นมันของเราที่มันแตกจั่งซี้ มันเป็น เราก็เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ มันก็อันนี้บ่ได้เนาะ คันสิให้มันขึ้นลำมันก็บ่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้แล้ว เรามาแต่งมันก็บ่ขึ้นคือเก่า เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขานั่นล่ะครับ มันการแต่งลำมันเนาะครับ คันมันเป็นแบบนี้เราควรแต่งนะครับ บ่แม่นว่าสิเอาไว้เลยนะ นี่ครับ เป็นเบิดซุต้นเอาโลด มันเราก็สูงเพียงบ่าผมนี่ เป็นเบิดซุต้น การแต่งมาเดี๋ยวผมจะบอก อันนี้ผมได้แต่งไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ได้แต่งไปแล้วนะครับ ที่แรกมันก็ป่งอยู่แถวนี้ เราก็แต่งแต่งออก มันก็สิมาป่งอีกอยู่นี่ชุดหนึ่ง มันเราแต่งขึ้นไปอีกมันก็สิมาเป็นนี่ชุดสุดท้ายแล้วครับ อันนี้คือชุดสุดท้ายของเขา อันนี้ชุด ชุดต่อมาที่มันมาจากข้างล่างนะครับ มันสิเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดขึ้นมา เราก็อย่าฟ้าวแต่ง แต่ว่าคันมันใหญ่ไปแล้ว มันป่งชุดใหม่ เราจั่งแต่งนะครับ นี่คือจั่งจั่งซี้ นี่มันเป็นจั่งซี้ มันอยู่ข้างล่างเนาะครับ นี่มันแตกชุดใหม่แล้ว นี่คือชุดใหม่ของเขา ชุดนี้เราก็เอาออกนะครับ เพื่อสิให้ดินข้างล่างให้มีแสงลงไปได้เนาะครับ ให้มันสังเคราะห์แสงได้ดี นี่เทิงๆมันก็สิเป็นชุดอีก มันบ่ได้แตกแค่ส่ำนี้เด้อครับ คันมันสมบูรณ์กว่านี้ มันสิมาแตกอีกเทิงๆนี่ แตกนี่เป็นสองง่าอีก ขึ้นมาอีกเป็นสองง่าอีก สองง่าอีก ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ บ่มีหม้องสิ้นสุดเลยนะครับ คันมันอุดมสมบูรณ์ นี่แหละก็สิเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง อืม มัน นี่ครับ แตก หม้องกลางก็สิเป็นดอกของเขา นี่ครับ แตกแล้ว มันป่าพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่เนาะครับ มันแตกแบบนี้บ่ คือของผมมันคือแตกคักแท้ เป็นเบิดซุต้นครับ มันกำลังเป็น นี่ อันนี้บ่แม่นมันบ่เป็นเด้ เดี๋ยวให้เบิ่งเลย นี่ครับ กำลังเป็น คือบังแท้บัดนี้ นี่ครับ เห็นบ่ กำลังแตกเลยนี่ กำลัง มันกำลังเป็น อันนี้มันส้ม เป็นโรคใบด่างหลายอยู่เนาะ นะครับ ประมาณนี้ คลิปที่เฮ็ดมา เหลืออีหยังอีกนะครับ ถ้าเหลืออีหยังพี่น้องข้องใจสงสัยอีหยังก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ มีเรื่องอีหยังที่อยากรู้เนาะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแค่แปลงทดลองเล็กๆครับ กะว่าสิเอาจักต้นละสิบกิโลก็พอแล้ว บ่เอาหลายเนาะครับ มันผมก็ประมาณร้อยกว่าท่อนเนาะ ที่ปลูกอยู่สาม สามแถวนี่ นั่นแหละ พี่น้องก็คูณเอาครับ มันได้หลายกว่าสิบอีกแล้วผมว่านี่ ดินแตก เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งหัวครับ พี่น้องข้องใจจั่งอิหยังก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมมาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลย แล้วก็ปุ่มดำๆที่มันเขียนว่าติดตามก็กดให้ผมนำนะครับ อย่าขี้ถี่หลาย กับหน่วยหมากกำปั้นนะ กดให้ผมนำ เพื่อสิให้ผมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ เบิ่งนี่ดินมันแตก พู้นนะ นี่ก็มีแล้วห้าสิบเซนมานี่ ไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ อันนี้ก็เป็นใบด่างพะโล้ ถ้าพี่น้องข้องใจเรื่องหยังก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ